AirPods Pro 2 ขยายฟีเจอร์เครื่องช่วยฟังมากขึ้นบน iOS 8.2 แอป Photo เวอร์ชัน 18.2 จะมาพร้อม 5 สิ่งที่เปลี่ยนแล้วดีขึ้น รวมข่าวลือ iPhone 17 Series ที่เกี่ยวข้องกับการอัปเกรดจอแสดงผล หรือ Apple plan เปลี่ยนฮาร์ดแวร์ครั้งใหญ่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ AI ใน iPhone 18 สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ AirPods Pro 2 ขยายฟีเจอร์เครื่องช่วยฟังมากขึ้นบน iOS 8.2 เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา AirPods Pro 2 ได้รับฟีเจอร์เป็นเครื่องช่วยฟังบน iOS 8.1 ไปเลยทำให้ผู้ใช้สามารถทดสอบเพื่อตรวจจับการสูญเสียการได้ยินที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และใช้ผลลัพธ์นั้นปรับ AirPods Pro 2 ให้กลายเป็นเครื่องช่วยฟังได้ ซึ่งเร็วๆนี้ iOS 8.2 จะเปิดให้ใช้งานฟีเจอร์ด้านสุขภาพการได้ยินของ AirPods ในประเทศต่างๆ มากขึ้นแล้ว โดย Apple ได้ยืนยันถึงการขยายการทดสอบนี้ หลังจากเปิดตัวให้กับนักพัฒนา และผู้ทดสอบเบต้าสาธารณะเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ว่าประเทศเหล่านี้จะได้รับฟีเจอร์เครื่องช่วยกันได้ยินเพิ่ม ไซปรัส เช็กเกีย ฝรั่งเศส อิตาลี ลักเซมเบิร์ก โรมาเนีย สเปน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สหราชอาณาจักร ซึ่งฟีเจอร์สุขภาพการได้ยินใหม่สำหรับ AirPods Pro 2 พร้อมใช้งานแล้ว และสามารถทำการทดสอบการได้ยินจาก iPhone ของตัวเอง และการตั้งค่าผลทดสอบการได้ยิน เพื่อช่วยให้ผู้คนได้ยินเสียง หรือได้ยินเสียงพูดรอบตัวได้ชัดเจนยิ่งขึ้น นอกจากนี้ Apple ยังเตรียมฟีเจอร์ลดเสียงดัง และเสียงรบกวนโดยอัตโนมัติที่อาจส่งผลเสียต่อการได้ยินบน AirPods Pro 2 ด้วย แต่ตอนนี้ยังใช้ได้เฉพาะในอเมริกาและแคนาดาเท่านั้น และ Apple ยังไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมมากนักว่า iOS 8.2 จะเปิดตัวสู่สาธารณะเมื่อไหร่ แต่เนื่องจากตอนนี้มีรุ่น RC ให้ผู้ทดสอบเบต้าได้ทดสอบแล้ว จึงน่าจะเปิดตัวได้เร็วที่สุดภายในสัปดาห์หน้าครับ ที่มา 9to5Mac แอป Photo เวอร์ชัน 18.2 จะมาพร้อม 5 สิ่งที่เปลี่ยนแล้วดีขึ้น แอป Photo ที่ใช้เป็นคลังภาพกันทุกวัน ได้รับการอัปเกรดใหม่บน iOS 8.2 ที่มาพร้อม 5 สิ่งใหม่ที่จะทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องหงุดหงิดเวลาใช้ เพราะมีการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนเพราะการรับ feedback จริงครับ Video Interface จากเดิมบน iOS 8 ที่ดูวิดีโอ ขนาดของวิดีโอจะถูกลดลงเล็กน้อย เพื่อให้ผู้ใช้แต่อีกครั้งเพื่อทำให้ขยายมาแสดงแบบเต็มจอ แต่บน iOS 8.2 วิดีโอจะแสดงแบบเต็มพอดีหน้าจอตั้งแต่แรกมาให้ โดยไม่จำเป็นต้องแตะหรือซูมเข้าออกให้ยุ่งยากแล้ว Disable Auto Looping Video ถ้าใครที่ไม่ชอบวิดีโอเล่นลูปซ้ำไปมา ในที่สุด Apple ก็มีตัวเลือกให้ปิดการแสดงวิดีโอซ้ำๆแล้ว โดยเข้าไปที่การตั้งค่า Photo และสวิตช์ปิดแท็บ ลูปวิดีโอได้เลย Swipe to go back โดยปกติแล้วเวลาดูคลังภาพหรือคอลเลกชันในแอป Photo บน iOS 8 ก่อนหน้านี้จะต้องกดปุ่มย้อนกลับที่มุมบนซ้ายทำให้ปัญหานี้มักจะกระทบต่อคนที่ใช้ iPhone รุ่นใหญ่ iOS 8.2 จึงเพิ่มการปัดเพื่อย้อนกลับให้สะดวกมากขึ้น โดยไม่ต้องเอื้อมนิ้วไปแตะที่ปุ่มมุมบนซ้ายอีก โดยจะต้องปัดไปทางขวาจากด้านซ้ายของหน้าจอ เพื่อกลับไปยังก่อนหน้านั้นเอง Frame by Frame Video บางครั้งผู้ใช้ก็ต้องการที่จะทำให้วิดีโอที่ถ่ายมามีความละเอียดเป็นพิเศษ ซึ่งบน iOS 8.2 สามารถทำให้วิดีโอชัดขึ้นได้แบบเฟรมต่อเฟรมเลยทีเดียว พร้อมด้วยการอ่านค่ามิลลิวินาทีใหม่สำหรับค่าประทับเวลาขณะที่ทำให้วิดีโอชัดขึ้น Clearing History บน iOS 8 ได้เพิ่ม Utility ในแอป Photo อย่าง Recently View และ Recently Share เข้ามาเพื่อให้ดูกิจกรรมล่าสุดในการใช้งานแอปนี้ได้ และ iOS 8.2 ก็ได้ต่อยอดให้สามารถล้างประวัติทั้ง 2 อัลบั้มนี้ได้เป็นครั้งแรกด้วย ที่มา 9to5Mac รวมข่าวลือ iPhone 17 Series ที่เกี่ยวข้องกับการอัปเกรดจอแสดงผล iPhone รุ่นใหม่ในปี 2025 ถูกอ้างว่าจะได้รับการอัปเกรดจอแสดงผลครั้งใหญ่ ตั้งแต่วัสดุขั้นสูง อัตราการรีเฟรช การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ไปจนถึงดีไซน์ ซึ่งแหล่งข่าวเชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ 5 รายการต่อไปนี้ ขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้น iPhone 17 ที่เป็นรุ่นพื้นฐานคาดว่าจะมีขนาดจอแสดงผล 6.3 นิ้ว เพิ่มจาก 6.1 นิ้ว หมายความว่า iPhone 17 จะมีขนาดหน้าจอเท่ากับ iPhone 17 Pro ขณะที่ iPhone 17 Pro Max ยังคงมีขนาดหน้าจอ 6.9 นิ้ว สำหรับ iPhone 17 Plus มีข่าวลือว่าจะถูกแทนที่ด้วย iPhone 17 Air ที่มีดีไซน์บางเป็นพิเศษ และมีขนาดหน้าจอ 6.6 นิ้ว รองรับ 120 Hz ProMotion ทุกรุ่น iPhone 17 จะเป็น iPhone รุ่นพื้นฐานรุ่นแรกที่ได้รับเทคโนโลยีจอภาพ LTPO ทำให้รองรับ ProMotion ที่ให้อัตราการรีเฟรช 1 Hz ถึง 120 Hz นอกจากนี้ iPhone 17 Air ก็คาดว่าจะได้รับเทคโนโลยี ProMotion เช่นเดียวกัน จากเดิมที่จำกัดไว้เฉพาะรุ่น Pro ประหยัดพลังงานมากขึ้น จอแสดงผลของ iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max ถูกอ้างว่าจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Low Directivity Transition Electrically Enhanced ช่วยลดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ iPhone รุ่นใหม่มีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้น จอแสดงผลป้องกันแสงสะท้อนและรอยขีดข่วน Apple ถูกอ้างว่ากำลังพัฒนาเทคโนโลยีการเคลือบใหม่สำหรับหน้าจอแสดงผล iPhone ในอนาคต ซึ่งไม่เพียงแต่เพิ่มชั้นป้องกันและแสงสะท้อน แต่ยังมีความทนทานต่อการขีดข่วนมากขึ้น อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยีดังกล่าวยังไม่พร้อมใช้สำหรับ iPhone 16 Series ในปีนี้ จึงมีความเป็นไปได้ที่จะนำมาใช้กับ iPhone 17 Series ในปีหน้า จอแสดงผลของ iPhone 16 Series ได้รับการป้องกันด้วย Ceramic Shield ซึ่ง Apple อ้างว่าได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้ทนทานกว่ากระจกสมาร์ทโฟนรายอื่นถึง 2 เท่า ทั้งนี้ Ceramic Shield เปิดตัวครั้งแรกพร้อมกับ iPhone 12 ในปี 2020 โดยเกิดจากการทำงานร่วมกันระหว่าง Apple กับ Corning และคาดว่าทั้งสองบริษัทยังทำงานร่วมกันต่อไปในการพัฒนากระจกที่มีความทนทานมากขึ้น Dynamic Island เล็กลง iPhone 17 Pro Max จะได้รับการอัปเกรดระบบกล้อง TrueDepth สำหรับ Face ID ให้มีขนาดเล็กลง ส่งผลให้ Dynamic Island มีขนาดแคบลงอย่างมาก ที่มา MacRumors หรือ Apple plan เปลี่ยนฮาร์ดแวร์ครั้งใหญ่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ AI ใน iPhone 18 มีรายงานว่า Apple กำลังวางแผนที่จะออกแบบฮาร์ดแวร์ iPhone ครั้งใหญ่ ด้วยการเปลี่ยนไปใช้การบรรจุหน่วยความจำแบบแยกส่วน เพื่อทำให้ประสิทธิภาพ AI บนอุปกรณ์ดีขึ้น ซึ่ง Samsung ที่เป็นซัพพลายเออร์หลักในการประกอบหน่วยความจำของ Apple ก็เริ่มทำการวิจัยเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงไปตามคำขอของ Apple แล้ว อย่างที่แหล่งข่าว The Elec ของเกาหลีใต้อัปเดตมา โดยปัจจุบันใช้วิธีที่เรียกว่า Package on Package หรือ POP ซึ่ง DRAM เป็น LPDDR ที่ใช้พลังงานต่ำ จะถูกจัดวางโดยตรงบน System on Chip SoC แต่ในปี 2026 เป็นต้นไป DRAM จะถูกจัดวางแยกจาก SoC แทน เพื่อเพิ่มความสามารถด้าน AI ของ iPhone มากขึ้น โดย POP ในปัจจุบันเปิดตัวครั้งแรกใน iPhone 4 ในปี 2010 จากนั้นก็ได้รับความนิยมมาตลอด เพราะมีการออกแบบที่กระทัดรัด และการวางหน่วยความจำไว้ด้านบน SoC โดยตรง ช่วยลดขนาดพื้นที่ด้วย แต่ POP ก็มีข้อมูลจำกัดเรื่องความเหมาะสมสำหรับแอปพลิเคชัน AI ที่ต้องการอัตราการถ่ายโอนข้อมูลที่เร็วขึ้น และแบนด์วิดต์หน่วยความจำที่มากขึ้น ทำให้การเปลี่ยนแปลงไปบรรจุแบบแยกส่วน จะทำให้สามารถแยกหน่วยความจำออกจาก SoC ในทางกายภาพ และทำให้สามารถเพิ่มพิน I/O ได้มากขึ้น ก็เลยมีอัตราการถ่ายโอนข้อมูลมากขึ้น แถมระบายความร้อนได้ดีขึ้น โดยก่อนหน้านี้ Apple เคยใช้ POP แบบแยกส่วนมาแล้วกับ Mac และ iPad แต่สำหรับ iPhone ต้องมีการเปลี่ยนแปลงการออกแบบอื่นๆด้วย เช่น การลด SoC หรือแบตเตอรี่ เพื่อสร้างพื้นที่เพิ่มเติมสำหรับส่วนประกอบหน่วยความจำที่แยกออกมา นอกจากนี้ยังอาจใช้พลังงานมากขึ้น และเพิ่มความหน่วงด้วย ซึ่ง Samsung กำลังพัฒนาเทคโนโลยีหน่วยความจำ LPDDR6 รุ่นถัดไปสำหรับ Apple และคาดว่าจะให้ความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลและแบนด์วิดต์มากกว่า LPDDR5X ในปัจจุบันถึง 2-3 เท่า ส่วนการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดก็อาจจะเริ่มใช้กับ iPhone 18 ในปี 2026 หาก Apple สามารถเอาชนะความท้าทายด้านวิศวกรในการย่อขนาด SoC หรือโครงสร้างภายในสำเร็จครับ ที่มา MacRumors และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ